เอา
จ้องจ้อง
มามามาพี่น้องเด้อมากินข้าวเนาะนำครอบครัวบ่าวซี่พี่น้องเนาะแมงจูจี้พี่น้องเนาะ คั่วแล้วๆพี่น้องสุกแล้วๆเนาะ มาพี่น้องเนาะมาเบิ่งอ่า ตอนนี้ก็คั่วจูจี้เนาะ สุกแล้วๆพี่น้องนี่มาเบิ่ง เป็นจังได้น่ากินบ่ทุกคนนี่ เข้าเด้อพี่น้อง เอากราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนบ่ว่าภายในและต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาอันนี้รับชมช่องบ่าวซีชนบทลาวเช่นเก่าเช่นเคยนี่แหละพี่น้องเนาะ พี่น้องก็บ่าวซีก็ได้อันนี้ อ่าได้ต่อคลิปมื้อเช้าพี่น้องเนาะมื้อเช้าก็มาอันนี้ ไปขุดแมงจีขี้ควายนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ได้อ่าประมาณ ถ้วยหนึ่งสองถ้วยพี่น้องเนาะก็เลย อ่าสิมาอันนี้พี่น้อง มา คั่วแมงจีขี้นี่แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหับไปชมไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิ อ่าน่ากินส่ำใดพี่น้องเนาะ ข้าวเช้าบ่ทันกินพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ น้องสาวพิมพ์เพิ่นกำลังเฮ็ดกินพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะ บ่ว่าลายจะห่างเนาะเดี๋ยวอันนี้เฮาไปติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเนาะมาเบิ่งอ่า ตอนนี้ก็คั่วแมงอันนี้พี่น้องเนาะ แมงจูจี้เนาะภาษาอันนี้ทางบ้านบ่าวซีเอิ้นว่าแมงจูจี้เนาะ แมงอันนี้แหละแมงจีขี้นั่นแหละพี่น้องเนาะ ขี้ควายพี่น้อง <laughs> นี่ มาแต่ อ่ามื้อเช้านี่ก็ไปขุดเนาะสามคนมากับน้องสาวพิมพ์แล้วก็บักฮัดไส้พี่น้องเนาะ ได้คนละคนละปุกพี่น้องก็เลยมาอันนี้ มาคั่วมาอันนี้กินอยู่ อยู่สวนนี่แหละพี่น้องเนาะ ข้าวเช้าบ่ทันกินนี่ อ่าก็เป็นอันนี้อาหารอันนี้เนาะอาหารเช้าพี่น้อง บ่าวซีก็บ่ได้ออก ลาออกการบ่ได้หากินแหละพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ยังค่าย อ่าลกมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยลกมันหันก็ แล้วๆเนาะพี่น้องก็ยังมาเล่มคืนตัวเฮาลกบ่เบิดพี่น้องเนาะ ลกมันแด่แล้วก็อันนี้ ปลูกแด่พี่น้องเนาะ ปลูกมันแหละ อ่าถั่วกรอบๆเนาะ อืมน่ากินเนาะพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นบ่ต้มมีให้ลูกบ่ เนาะสุกจักนี่เออ แล้วเนาะ อ่า ต้มน้ำลวกมีบ่นะ สุกแล้วแล้วพี่น้องนี่มาเบิ่ง เป็นจังได้น่ากินบ่ทุกคนนี่ อ่าเนอะบ่าวซีลองชิมก่อนเบิ่ง แซ่บซำใดบัดนี้ อืม
จ้องไว้สงบอ่ะลูก
อืม กรอบพอดีพี่น้องเอ้ย อืม สุกแล้วแล้วน้องกายสิได้ กินข้าวพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องเนาะมากินข้าวพี่น้องข้าวเช้านี่ กินกับอันนี้แมง แมงจูจี้พี่น้องเนาะ คั่วแล้วแล้วพี่น้องสุกแล้วแล้วเนาะ
ควายแมงขี้ควาย
ก็สิได้ตั้งกล้องเนาะเพราะว่า พ่อกับแม่เราก็มาอันนี้ มาแตะขุดมันแล้วแหละเนาะก็สิได้กิน กินข้าวกินน้ำแหละพี่น้อย โอ้บักหัดนี่หิวแห้งเลยนะ เอา
จ้องจ้อง
มามามาพี่น้องเด้อมากินข้าวเนาะนำครอบครัวบ่าวซี่พี่น้องเนาะ นี่พี่น้องกินข้าวกับอันนี้แมง แมงจูจี้ขี้ควายพี่น้องเนาะ
นอนอันเนาะอ่านอนตามตะการนั่นแหละ
คั่วสุกแล้วแล้วพี่น้องเนาะก็ยังมีอันนี้ เก่งอีแม่เพิ่นเฮ็ดมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มามามาพี่น้องมา มามาหาใส่ขึ้นมาขึ้นของเนาะ อืม มามาถ้วยนี่ตักสั่ง ตักมีบ่นี่ มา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 
ตะกูกัดเกลิดฮะต่อต่อ
มามามา อืม
กระเตียดบ้านอ่ะบ้านน้ำผูดีเตอ
อืม
อ่าเออ
เอ้ยบังกล้องแล้วนาวอืมน้องบังกล้อง อืม
ก็บังเอิญก็
อืม
ก็บังเอิญแล้วก็แบบนั้น
อืม อืม
มาเป็นเข้า
อืมมากินข้าวชวน เอฟ ซี กินข้าวทำไม กินข้าวเด้อพี่น้อง
อืม
จำลูกอ่ะ
บ่มีแนวกินพี่น้องเนาะกินไป
เนี่ยอยากไอ้จังดิมี อืม อยู่รถจังเอเดอยากไอ้จังดิมี
พระองค์ทำจริง
จะอืม
จ้า
จะอืม
อือ
อืม
ลืม บุบลืม
อืม
ลืมมามา
พันอืม อืม
จำลูกกูอ่ะ
เออ
เออเออมามี
อืม
แม่มอกบางงานบานนางบางงานแม่
เออ
เป็นนางบอลมันน่าจะจบมัน
งับหนัก
แม่หมอก
มันหนักอ่ะ
งาน
มาเวียกอ่ะ
มันก็งานก็เจาะ โรง ไอ
เฮ้ยงัดงัดอ่ะ
งานกวนดำ
เฮ้ย
เอาเรากูอะ
มันเรื่องของที่สะอาด
เด็กหมก ไม่เอา ไงอี อย่าอีไงอย่าอี
ฮะ
ไง
มือทุกอ่ะ มันเข้าอ่ะ
ไงอย่าอี
เ
วันเข้า
งานมันจะ
เฮจกโตดไอ
ไม่ปลาเงา
งาน โลก ของ ไอ
จ้องจ้องจ้อง อืม
อะลูก
อืมอืม
อะลูก อย่าลูกตรงนี้
อืม
เอ๊ะ ทำไงไงอ่ะที่จ้องเอิม
ทำนะอืม
ลูก เฮ้ ดักดักดักนี่ไง แม่
อืม
แต่ว่า มันจะยงตักดักนี่ง่าเหรอ
อืม
ตักเออ
จิ้มปุ๊บ
เด็กพวกมันมาจุเอาขวดเด็กพวก
ลอกเบอร์เวกเคลื่อนหรอ พูดตลอดเลย
อย่าง
ประมาณเดิม สุดจนนะพูดมันเบอร์
Mà bỏ tôi tỉnh ra.
เที่ยงแม่นะเรื่องนอนเนาะ ยังบรังเอลมัมกูบาบา บอก
Mà bơi ạ.
อืม
Nó để mẹ nữa kiểu đôn ông mình về nữa.
เฮ้ยต่อยาวดิแม่นะโต
<laughs>
ต้องมากก็หู ฮะ อืมสอนลูกลูกเอิญเออต้อง อืม อืมลูกลูกต้อง โอ้ยังเนื้อมันนะ จ้องหามัน
Ừ.
ว่ากูเอาดิอยากขยะ รูปนี่ต้องมัง
Chẳng
ลูกลูกลูกจ้อง
chẳng
โอ้ ลมพายุในสามสี่มือแล้วนี่
ใช่
ไอ้ยังมันไปจังนะกูรวย nó ôm cửa mà
chẳng nó lạc chào bằng
Dạ.
Chắc bên nào om chạy
แต่เลยปอนไอ้จัง มันตอน
Tôi mình nhà nhà nít ănมันปอนเลย มันนี่ชักละนี่มันดอกแม่ไอ้ปอนเนี่ย หมดแต่เนี่ยไม่ปอน
เอาแล้ว เกิดจังอะไร
อืม เอาอันนั้นไม่รู้
มาให้มันเป็นทวน น่าล้นจังเอาเม ไปให้ออกตลาด มันก็จัง
มันออก
ลันดึกมันมาม่อมันบอกม่อลัน
บอก ปะเออจะปืนตัว อะไรจัง อืม
เล่น
บงบงมีแบบนี้
เล่นอะไร
อะไรมันแต่มาสวน
อ่า จัง
ตามให้จุจี ตัวเอง
นะมันเสือไอ้แม่
มันทดลองปอกในอันนะ
ปอกจ้าบ้างไงอยากก็อีกหน่อยอยู่
มันปักให้ ปักตัง
อืม มันเชื่อคน ดมหนาหน้าจ้ะ ต้องบักปอกบักเต็นเอิญ มึง ฮึเหมือน เสีย ฮะ เพิ่มเงินจ้ะ เอามันออกไหม มันแม่ เยอะ แบบว่าเบิ่มน้ำแล้วจะนอนมัน
Wah.
เฮ้ย
Enggak,
งอประกอบอ่ะ
ini apa? Itu pet.
อืมดอก มันก็ก็ก็
Ca buki oh.
เอออืม
Buki.
นี่ปะเอ๊ะ
มันงาม มันเป็นมันมัน มัน
เบิ่มน้ำเนื้อเนื้อเบิ่ม นะ เดี๋ยว เบิ่มน้ำได้เบิ่มน้ำเลย นอนละ
มากระจะ
对。
Coba
อืม
Ca buki ah. มันเบ่งตักก็ได้มันโตอ่ะ
Hết ngay dengan nào. Dengan dengan jauh. Pas mai itu pun na mai na gitu. Ừ. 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 Học tốt quá.
อืม
Tốt rồi.
ก็เริ่มจัง
Rất là bảo. Ừ.
ไม่ปะจาบุกิโอ
รถจะหยุดได้ลง
อืม
ต้องได้
หยุด
อืม เริ่มจะ อืม เอาพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็ บ่าวซีก็ได้อัปเดตซำนี้พี่น้องเนาะก็ สิได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ คลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวไปหาไปชมคลิปต่อไปพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง
แม่